สวัสดีชาว mikอยากรู้กันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาฟังประวัติความเป็นมาของรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับผม จักรยานยนต์คันแรกของโลกถูกออกแบบและสร้างโดยนักประดิษฐ์ชาวเยอรมันมีชื่อว่า กอตไลบีไดเมอร์จดสิทธิบัตรเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2428 ซึ่งต่อมาได้รับการพัฒนาให้เป็นรถสำหรับใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อย่างไรก็ตามถ้าจะนับยานพาหนะสองล้อที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำว่าจักรยานยนต์แล้ว ได้เกิดขึ้นที่สหรัฐในปีค.ศ. 1867 โดยซิลเวสเตอร์ ฮาร์เวิร์ด โลเปอร์ จากแมสซาชูเซตส์ในปีค.ศ. 1894 ออกจำหน่ายจักรยานยนต์เพื่อการค้าเป็นครั้งแรกโดยปรับปรุงการเผาไหม้ภายในเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผู้ผลิตจักรยานยนต์มากที่สุดจะเป็นอินเดียนผลิตรถจักรยานยนต์จำนวน 20,000 คันต่อปีโดยในค.ศ. 1920 ฮาร์เลย์เดวิดสันผลิตจักรยานยนต์เพื่อขายมากกว่า 67 ประเทศจนกระทั่งค.ศ. 1928 DKW ได้กุมตลาดใหญ่ไว้หลังสงครามโลกครั้งที่สอง BSA Group เป็นผู้ผลิตใหญ่ผลิตรถจักรยานยนต์ 75,000 คันต่อปีในคริสตศตวรรษ 1950 และบริษัทจากเยอรมนีเป็นผู้ผลิตมากที่สุดตั้งแต่ค.ศ. 1955 ถึงคริสตศตวรรษ 1970 ข้อมูลมอเตอร์ไซค์คันแรกของโลก รถมอเตอร์ไซค์คันนี้มีชื่อว่าเลวาเกิลเครื่องยนต์สันดาปภายในแบบ1สูบ4จังหวะที่เรียกว่าเครื่องยนต์ออโต้ไซเคิลเครื่องยนต์มีความเร็วรอบ264 ซีซีเครื่องยนต์มีกำลัง 0.5 แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวโครงรถทำจากไม้น้ำหนัก90 กิโลกรัมมีล้อหน้าและหลังขนาด 1,030 มิลลิเมตร เป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับประวัติความเป็นมาของรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของโลกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ